บอกบอกต้องให้ออกนะ
ออกสิไม่ออกจะบอกได้ไงอ่ะ
ถ้าไม่ออกก็พ่อตามไปหนีบหำถึงที่เลยนะ
หูตามไปเลย ก็หนูขอมากับถุงเงินเยอะๆถุงเงินบอกว่าให้มากูแม่บ่น
อืม
แม่เฮียงเขาไม่ไหว แม่เฮียงไม่สบาย
อันนี้เป็นเป็นอะไรนะเป็นกุมารแก้ว
กุมารแก้ว
กุมารแก้วนี่อยู่วัดไหนลูก
วัดสักกำแพงใหญ่
วัดสระกำแพงใหญ่
ครับอยู่ในปราสาทเลยนะ
อยู่ในปราสาทเลย
ครับในปราสาทหินนะใหญ่ๆเลยอ่ะ
อยู่ในปราสาทหินใหญ่ๆเลย
ครับก็เห็นถุงเงินเขาวิ่งเล่นขึ้นวิ่งลงก็เลยขอเขามาด้วย ไม่บอกขอเป็นเสี่ยวกันนะ
อ๋อ ขอถุงเงินมาด้วยมาขอเป็นเสี่ยวกับถุงเงิน
ฮะ
เออ
ถุงเงินก็น่ารักนะ
แล้ว แล้วกุมารแก้ว ไอ้ถุงเงินให้โทรมาหาพ่อเหรอ
ครับถุงเงินเขียนโทรให้ก็เลยให้รับไง
เออ
ครับ เลยให้รับเราบอกว่าไม่เป็น
แล้วถุงเออแล้วกุมารแก้วอยู่วัดสระกำแพงใหญ่นะอยู่มานานหรือยังลูก
นานแล้วอยู่ตั้งหลายสิบปีแล้ว
อยู่ตั้งหลายสิบปีแล้ว
ครับ
ใครเอาใครเอากุมารแก้วไปปล่อยอ่ะ
เราอยู่บ้านนะ เราอยู่บ้านตั้งนานแล้วไม่มีใครปล่อยนะเราอยู่ที่นั่นเลย
ฮะ อยู่ที่นั่นเลย
ครับ ไม่มีใครปล่อยนะอยู่ที่นั่นเลยอ่ะ
ไม่มีใครปล่อย ไม่มีไม่มีใครเอาไปเลี้ยงแล้วไปปล่อยกุมารแก้วมาจากไหนล่ะลูก
ก็อยู่ในวัดกินเยอะๆของกินน่ะมากมายเขาว่าอ่ะ
นะ
ครับว่าบ้านนั้นน่ะของเยอะจะตาย
เออ
ของกินเยอะๆเขามากราบไหว้อ่ะ
เออเขาเขาไปไหว้ของกินเยอะแยะเลย
ครับกินไม่หมดไม่อย่างนะแถวบ้านนะ
เออ
ครับแต่ไม่อยากอยู่ถุงถุงเงินเห็นถุงเงินน่ารัก
อ่ะอยู่นั่นไม่มีเพื่อนเหรอลูก
มีเยอะแต่ไม่ไม่ถูกใจนะ
มีเยอะแยะแต่ไม่ถูกใจ
ครับมาอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนถุงเงินเนี่ย
เออ
ก็ โอ้
มา
เดี๋ยวนะ
มาถูกใจถุงเงินเหรอ
ครับ
แล้วกุมารแก้วเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
อายุเท่าไหร่มันก็อายุเท่าไหร่อ่ะก็นานแล้วนะจำไม่ได้อะ
อืม
ไม่รู้เท่าไหร่ ไม่มีพ่อแม่บอกนะ
ไม่มีพ่อแม่บอก
ไม่รู้ ฮะไม่มีพ่อแม่เกิดมารู้ก็อยู่ในวัดเลย เป็นลูกศิษย์วัดนะ
อืม
อยู่ก็อยู่ที่นั่นเลยไม่มีพ่อแม่
เกิด
อยู่ในหินน่ะ
เอ้า
ก็เล่นในหินตลอดเลยไม่ได้ไปไหนนะ
อ๋อ ไม่มีพ่อไม่มีแม่เลย
อยู่ในหิน ครับไม่เห็นพ่อแม่เกิดมาก็ไม่เห็นก็เห็นอยู่แต่ในหินน่ะ
อืม
อยู่ในหินน่ะ
อยู่ในหินมาตลอดเลย
หินใหญ่มากเยอะมากเลยอ่ะ
อ่ะ
ครับ ก็วิ่งเล่นอยู่แถวนั้นเลยกว้างวัดท่วมมาก
อ๋อวัดมันกว้าง
ครับโอ้ที่งานเขาวันนั้นน่ะหนวกหูจะตายเสียงดังก็เสียงดัง
อ่า อ่า
งานวัด
กุกุมารแก้วตามถุงเงินมาเหรอ
โอ้โห ครับตามถุงเงินมา
อ๋อ
ไม่เฮียงเห็นให้ไม่เฮียงเห็นนะ
ไม่เห็นไม่มียังเห็น
ครับเฮียงยังไม่รู้
อ่า
นะ แต่ถุงเงินบอกแม่เราใจดีนะ
อ่า
แม่เราใจดีมาก
แล้วกุมารแก้วรู้จักพ่อไหวไหมนี่
เพิ่งมารู้กับถุงเงิน
อืม เคยเห็นพ่อไหวไหม
เพิ่งมารู้ เห็นวันไปบ้านน่ะ
ฮะ
เห็นวันไปบ้านวันวันที่ไปบ้านกับแม่เฮียง
เหรอ
ครับแต่ไม่เห็นไม่เฮียงไม่เห็นนะไม่ให้ไม่เฮียงเห็น
เออเหรอ อ๋อกุมารแก้วมามากับมากับถุงเงินมากับแม่เฮียงอยู่
ปิดไม่ให้ไม่เฮียงเห็น ครับมาบ้านหาพ่อไปอยู่นะนั่งคุยกันอยู่นะ
อ๋อ เหรอ เออแล้วแล้วทำไมไม่บอกเลขพ่อไหวล่ะ
ไม่ได้ปู่เฮ้ยปู่เขาให้พ่อแล้วเขาไม่ได้ให้ดิก็ปู่ให้สององค์แล้วนี่
เอา เอาก็ไม่รู้แล้วพ่อก็ไม่รู้แล้วไม่
ปู่ที่วัดบ้านกำแพงแล้วก็ตามไปให้พ่อไหวนะก็ตามไปเหมือนรถชนน่ะได้ยินบอกทำให้รถชนตายก็
เออก็ต้อง เออ เออ
ก็ให้ไปตีหัวหัวโน
เออ
หัวโนไม่เฮียงคุยกับพ่ออยู่เมื่อวานได้ยินคุยกันอยู่นะ
เออ
ได้ยินตอนที่ไม่เฮียงคุยกับพ่อไหว ฝันว่า พระน่ะตีหัวเรา
เออ
เราถามน้องบอก ก็หัวห้ามือก็ศูนย์เฮียงก็บอกแล้วทำไมพ่อไม่เอาห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อ๋อ
พ่อบอกเอาหกศูนย์สิหัวเราหกพ่อไหวพูดแบบนั้น
เออ เออ
ไม่ฟังไม่เฮียงซื้อ
เหรอ
ตามไม่เฮียง
อืม
ไม่เฮียงก็ได้นะ
อ่า
พ่อไหวที่หลังตามไม่เฮียงอย่าไปตามคนอื่น
อ่า แล้วกุมารแก้วนี่เคยบอกหวยคนอื่นไหมลูก
ไม่เคยแต่ว่าครั้งเนี้ยครั้งแรก
ครั้งนี้ครั้งแรก
มันไม่เคยใครไม่ขอนะ
อ่า
ให้ครั้งแรกเลยนะนี่ต่องวดเลย
เอาก็ไม่ไม่ ไม่มีใครรู้ว่ากุมารแก้วอยู่นั่นเขาก็ไม่ขอแล้วลูก
ไม่รู้ไม่รู้มีใครรู้
อ่า อ่าอยู่ตรงไหนเขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่ไม่ขอแล้ว
ไม่รู้ครับไม่รู้
เออถ้าถ้าพ่อไปจะเขียนให้พ่อไหม
เขียนดิ
ให้พ่อเขียนเขียนให้พ่อตัวใหญ่ๆเลยได้อย่า
เขียนนะ ครับ
เอออย่า อย่าให้ขึ้นอย่าให้ลงให้มันตรงๆเลยเด้อ
ครับ ครับ
อืม
ไปนะไปวัดสักกำแพงใหญ่นะ
อ่า
วัดใหญ่มากเลยห้ามเข้าไปบ้านไม่เฮียงนะห้ามไปนะ
อ่า อ่า
ห้ามเข้าไปเลยนะ
อ่า
เข้าไปวัดก็กลับมาเลยเข้าไป
อ่า อ่าแล้ว
มันมีศัตรูอยู่ในนั้น
อ่าแล้วกุกุมารแก้วจะให้พ่อตัวไหนนี่
ก็ให้สามหนึ่งเจ็ดนี่
ฮะ
<coughs>
ให้ตัวไหนนะ
เฮียงก็ไอ ก็บอกว่าสามหนึ่งเจ็ดให้
สามหนึ่งเจ็ดหรือสามศูนย์เจ็ด
สามหนึ่งเจ็ดหรือสามศูนย์เจ็ดอะไรก็บอกสามหนึ่งเจ็ด
โอ้สามหนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับจะไปศูนย์อะไรไม่ได้ศูนย์ซะหน่อย
เหรอโอ้
ฮะ
สามหนึ่งเจ็ด
ครับ ก็สามหนึ่งเจ็ดนี่ให้แล้วน่ะ
เออ
จะเอาอะไรอะไรอีกล่ะสามศูนย์เจ็ดอะไรล่ะของพ่อน่ะ
ออกแน่ๆนะ
แน่ดิ ไม่แน่ได้ยังไง
เออ
บอกแล้วน่ะ
เออ
ไม่ซื้อซื้อแล้วมาพูด
บอกบอกต้องให้ออกนะ
ออกสิไม่ออกจะบอกได้ยังไงอ่ะ
เอ่อถ้าไม่ออกก็พ่อตามไปหนีบหำถึงที่เลยนะ
หนูตามไปเลยจะ ขึ้นไป หินสูงสูงพ่อไหวตาม
เออสูงขนาดไหนพ่อก็ขึ้นไปได้
ถูกไหมล่ะ ไม่ได้หรอกขาพี่เป๋น่ะ
โอ้ ขาไปเป๋ขึ้นทำไมทำไมจะขึ้นไม่ได้ขาเป๋ก็ขึ้นได้เหมือนกัน
ขึ้นไม่ได้หรอกมันสูงมากนะหินน่ะ
นะ
ไม่ใช่ต่ำๆนะ
เออสูงเท่าไหร่ก็ขึ้นได้มันเดิมเนี่ย
ขึ้นในยอดเลยนะ
อ่า
ขึ้นได้ไหมล่ะ ขึ้นตามเด็กได้ไหม
อืม เออ
ขึ้นตามเด็กไม่ได้หรอก
เออ อืม กุมารแก้วเห็นชัดไหมเลขตัวนี้
อ๋อ ก็ไม่ต้องเป็นนึกอะไรเลยก็เห็นในกองสลากแล้วล่ะ
โอ้
มองเห็นเลยแหละ
มองเห็นเลยเหรอ
ครับต้องมาโกหกในกองสลากเขาไม่ได้ออกที่ในกองสลากนะตอนนี้เขาไปออกที่นู่น
เออ เออ ไป
ไกลๆนู่น
ไปออกที่ไหนลูก
ออกที่อะไรนะเขาบอกไม่รู้จำไม่ได้เคยเขาบอกเขาจะย้ายนะ
เออ เอออ๋อเป็นหวยสัญจรเหรอ
เขาจะย้าย ครับ
หวย
นี่แหละเขาจะย้าย
หวยสัญจรแล้ว ไอ้กุมารแก้วเห็นชัดขนาดนั้นเหรอ
ใช่สิเขามองเห็นก่อนแล้วอะ
นะ
เขาบอกหวยสัญจรออกไกลๆนู่น
เออ
ครับก็ตัวก็กุมารแก้วมองเห็นเลย
เอาเหรอ
ไม่ต้องมาหลอกผมกุมารแก้ว
เออ
กุมารแก้วเห็นนะ
เออ
ไม่ต้องหลอกนะ
เออไม่รู้ไม่ไม่รู้แล้วไม่รู้ใครหลอกกุมารแก้วหรอกมีแต่กุมารแก้วจะหลอกเขาแหละ
หลอกไม่ได้หรอก บอกกุมารแก้ว อืมไม่ได้หลอกนะ
นะ
พูดเรื่องจริงนะ
พูดเรื่องจริงใช่ไหม
ครับ
อ่าให้จริงนะไม่ไม่จริงไม่ได้นะพ่อพ่อเอาจริงนะตอนนี้นะ
พูดเรื่องจริงนะไม่ได้หลอกใครนะ
อืม
อืมก็เรื่องจริงเลยแหละ
เออ อืม
ก็บอกตรงๆไม่เอา
เออ
หลอกให้ให้พระตีหัวก็ไม่เอา
เอา
ให้ทำอะไรก็ไม่เอา
ก็ เออ
ไม่เอานู่น
อืม
หาว่าไม่เฮียงเป็นบ้า
เออ
สมมันบอกหาไม่เฮียง
อืม
เป็นผีบ้า
เออ
ได้ยังไง
เอา
เขาเป็นองค์นะเนี่ย
สามหนึ่งเจ็ดใช่ไหมลูก
ครับ
เห็นชัดเลยเนาะออกสามตัวตรงไหมลูก
เห็นเห็นถุงเงินบอกว่าเขาว่าไม่เฮียงเป็นบ้า
อะออกออกสามตัวตรงไหมลูก
ใช่สามตัวตรงเลย
นะอืมสามตัวตรงเลยนะอืม
ครับ ครับ
ออกคลิปแรกนี่ให้เจ๋งๆเลยนะให้
ครับให้ออกเลยสามตัวสามตัวไปเลย
ปังๆเลยนะ อืม สามตัวไปเลยเนาะ
ครับ ก็สามศูนย์สามเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
อืม อ่า
ก็สามหนึ่งเจ็ดอ่ะ
เออ
ไม่ใช่สามศูนย์เจ็ดนะสามหนึ่งเจ็ดนะ
ไม่ใช่สามศูนย์เจ็ดเป็นสามหนึ่งเจ็ด
ครับ สามหนึ่งเจ็ด
อืม อ่า อืมสามหนึ่งเจ็ดแน่นะ
ครับ
อืม
ไม่แน่จะกล้ามาพูดเหรอ
เออ
มันแน่จะถึงจะพูดน่ะ
เออ
ถ้าไม่แน่จะพูดได้ยังไง
เออไม่รู้แล้วพ่อ พ่อไม่อยากให้คนมาโกหกพ่อ
ใครโกหกอ่ะ
ไม่รู้
ไม่มีใครโกหกหรอก
อืมสามหนึ่งเจ็ด
เขาอยากได้ทุกคน
อ่าสามหนึ่งเจ็ดชัดเจน อ่าเมื่อกี้เห็นหลุดปากพูดไปพูดมาจะก็สามศูนย์เจ็ดอย่างนั้นอ่ะ
ก็บอกว่าสามหนึ่งเจ็ดจะมาสามศูนย์เจ็ดได้ยังไง
พ่อ อ้าวไม่รู้เลยพูดแล้วก็กุมารแก้วพูดพูดผิดอยู่บ่อยๆอ่ะ
ใครพูดผิดฉันไม่ได้พูดเลย
อืม อืม
นี่แต่พ่อไหวถามว่า
เออ
สามศูนย์เจ็ดใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่ ก็บอกว่าสามหนึ่งเจ็ดพ่อไหวไม่แต่ว่าสามศูนย์เจ็ดใช่ไหมเขาถามถามแบบนี้
เออ อ๋อ เออ อ๋อกุมารแก้วนี่อยู่ที่วัดสระกำแพงใหญ่ใช่ไหมลูก
ครับ
อ่าอยู่ใน
วัดจากกำแพงใหญ่นะ
อ่า อยู่ในก้อนหินใหญ่เหรอ
ครับ
โอ
อยู่ทางที่หลวงปู่อยู่อ่ะ
้ เออ
อยู่ข้างหลวงปู่อยู่ตรงที่แม่ตะเคียน
โอ้
เขาเล่นแถวนั้นน่ะ
อืม อ่า
เล่นตรงแม่ตะเคียนน่ะ
เหรอ
ก็อยู่แถวนั้นน่ะวิ่งไปวิ่งมาเพื่อนเยอะแยะ
อ่า เพื่อนเยอะแยะวิ่งไปวิ่งมานั่นของกินเยอะแยะอืม
เอฟซีอันนี้เขาไปถ่ายทำ กุมารแก้วไม่ได้บอกเขาเลยนะ
เหรอ
ครับเขาไปถ่ายทำที่ที่แม่ตะเคียนตรงนั้นน่ะ ไปบ่อย
อืม
แต่
อืม
กุมารแก้วไม่ได้ไปหาเขาเลย
อืม